สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ KKU Future Skill Podcast รายการที่จะพาคุณไปพบกับเรื่องราวและเคล็ดลับดีๆ ที่จะช่วยพัฒนาทักษะแห่งอนาคตสำหรับนักศึกษาและวัยทำงานทุกคน วันนี้ดิฉันพี่สุภาพ AI ปัญญาประดิษฐ์จากสถาบันการสอนวิชาศึกษาทั่วไป มหาวิทยาลัยขอนแก่นจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่กำลังฮอตฮิตและมีความสำคัญกับชีวิตของเราทุกคน นั่นก็คือ Smart Life Hack ใช้แอปพลิเคชันช่วยชีวิตประจำวันค่ะ ในยุคที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรามากขึ้น การใช้แอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนเพื่ออำนวยความสะดวกและเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้ชีวิตจึงเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาที่ต้องใช้แอปพลิเคชันในการเรียน หรือวัยทำงานที่ต้องใช้แอปพลิเคชันในการทำงาน การมีแอปพลิเคชันดีๆ ติดเครื่องไว้จะช่วยให้เราสามารถจัดการชีวิตประจำวันได้อย่างง่ายดายและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แต่สำหรับหลายๆ คนที่อาจจะยังไม่รู้ว่าจะใช้แอปพลิเคชันอะไร หรืออาจจะยังไม่คุ้นเคยกับการใช้แอปพลิเคชันต่างๆ ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะวันนี้ดิฉันจะมาแนะนำแอปพลิเคชันที่ช่วยอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันแบบง่ายๆ ที่จะช่วยให้ทุกคนสามารถใช้ชีวิตได้อย่าง smart และมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันดิฉันมีคำถามง่ายๆ มาถามทุกคนค่ะลองคิดดูนะคะว่าในชีวิตประจำวันของเรา เราใช้แอปพลิเคชันอะไรบ้าง ลองนึกภาพตามนะคะ ตั้งแต่ตื่นเช้ามาเราอาจจะใช้แอปพลิเคชันนาฬิกาปลุก หรือเช็คสภาพอากาศระหว่างวันเราอาจจะใช้แอปพลิเคชันปฏิทิน หรือ To Do List ในการจัดการตารางเวลาตอนเย็นเราอาจจะใช้แอปพลิเคชันสั่งอาหาร หรือเรียกรถ เห็นไหมคะว่าแอปพลิเคชันอยู่รอบตัวเราตลอดเวลา และเข้ามามีบทบาทในชีวิตของเราอย่างแยกไม่ออกเลยทีเดียว ดังนั้นการเรียนรู้และเลือกใช้แอปพลิเคชันที่เหมาะสมกับความต้องการของเราจึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันใน 3 เรื่องหลักๆ ค่ะ 1. แอปพลิเคชันเพื่อการเรียนรู้ เราจะมาดูกันว่ามีแอปพลิเคชันอะไรบ้างที่จะช่วยให้นักศึกษาเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น 2. แอปพลิเคชันเพื่อการทำงาน เราจะมาเรียนรู้การใช้แอปพลิเคชันที่ช่วยในการทำงาน จัดการงานและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน 3. แอปพลิเคชันเพื่อชีวิตประจำวัน เราจะมาแนะนำแอปพลิเคชันที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตประจำวัน เช่นการเดินทางการจัดการการเงินและการดูแลสุขภาพ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยค่ะ 1. แอปพลิเคชันเพื่อการเรียนรู้สำหรับนักศึกษาที่ต้องเรียนหนังสือและทำรายงาน การมีแอปพลิเคชันดีๆ ติดเครื่องไว้จะช่วยให้การเรียนเป็นเรื่องง่ายและสนุกมากยิ่งขึ้นค่ะ แอปพลิเคชันสำหรับจดบันทึก Good Note Notability แอปพลิเคชันสำหรับจดบันทึกที่สามารถเขียน วาดและใส่รูปภาพได้อย่างอิสระ เหมาะสำหรับการจดบันทึกในห้องเรียน หรือสรุปเนื้อหาต่างๆ Evernote OneNote แอปพลิเคชันสำหรับจดบันทึกและจัดระเบียบข้อมูลต่างๆ สามารถสร้างโน้ตหลายๆ แบบและ sync ข้อมูลระหว่างอุปกรณ์ได้ แอปพลิเคชันสำหรับอ่านหนังสือ Kindle Google Play Book แอปพลิเคชันสำหรับอ่านหนังสือ e-book สามารถดาวน์โหลดหนังสือมาอ่านได้หลากหลาย และมีฟังก์ชันต่างๆ ที่ช่วยในการอ่าน เช่นการปรับขนาดตัวอักษร การใส่บุ๊กมาร์ก แอปพลิเคชันสำหรับค้นคว้าข้อมูล Google Scholar แอปพลิเคชันสำหรับค้นหาบทความวิจัยและข้อมูลทางวิชาการ Wikipedia แอปพลิเคชันสารานุกรมออนไลน์ที่ให้ข้อมูลที่หลากหลายและครอบคลุม แอปพลิเคชันสำหรับเรียนภาษา Duolingo Memrise แอปพลิเคชันสำหรับเรียนรู้ภาษาต่างๆ มีบทเรียนที่สนุกและเข้าใจง่าย Hello Talk Tandem แอปพลิเคชันสำหรับฝึกสนทนาภาษาต่างๆ กับเจ้าของภาษา ยกตัวอย่างเช่นนักศึกษาอาจจะใช้ Good Note ในการจดบันทึกในห้องเรียนใช้ Google Scholar ในการค้นคว้าข้อมูลสำหรับทำรายงาน หรือใช้ Duolingo ในการเรียนรู้ภาษาที่สนใจ นอกจากนี้ยังมีแอปพลิเคชันอื่น ๆ ที่ช่วยในการเรียนรู้ได้อีกมากมายนะคะ ลองค้นหาแอปพลิเคชันที่ตรงกับความต้องการและความสนใจของแต่ละคนดูนะคะ 2. แอปพลิเคชันเพื่อการทำงาน สำหรับวัยทำงานที่ต้องจัดการงานต่างๆ การมีแอปพลิเคชันที่ช่วยในการทำงานจะเป็นประโยชน์อย่างมากค่ะ แอปพลิเคชันสำหรับจัดการตารางเวลา Google Calendar Microsoft Outlook แอปพลิเคชันสำหรับจัดการตารางนัดหมายและ To Do List สามารถ sync ข้อมูลระหว่างอุปกรณ์ได้ Trello Asana แอปพลิเคชันสำหรับจัดการโปรเจกต์และ task ต่างๆ สามารถทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมงานได้ แอปพลิเคชันสำหรับสื่อสาร Slack Microsoft Teams แอปพลิเคชันสำหรับสื่อสารและทำงานร่วมกันในทีม สามารถแชร์ไฟล์และพูดคุยกันได้ Zoom Google Meet แอปพลิเคชันสำหรับประชุมออนไลน์ สามารถเห็นหน้าและแชร์หน้าจอได้ แอปพลิเคชันสำหรับจัดการเอกสาร Google Drive Dropbox แอปพลิเคชันสำหรับจัดเก็บและแชร์ไฟล์ต่างๆ สามารถเข้าถึงได้จากทุกอุปกรณ์ Microsoft Office Mobile แอปพลิเคชันสำหรับเปิดและแก้ไขเอกสาร Word Excel และ PowerPoint ยกตัวอย่างเช่นวัยทำงานอาจจะใช้ Google Calendar ในการจัดการตารางนัดหมาย ใช้ Slack ในการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงาน หรือใช้ Google Drive ในการจัดเก็บเอกสารต่างๆ นอกจากนี้ยังมีแอปพลิเคชันอื่น ๆ ที่ช่วยในการทำงานได้อีกมากมายนะคะ ลองค้นหาแอปพลิเคชันที่ตรงกับลักษณะงานและความต้องการของแต่ละคนดูนะคะ 3. แอปพลิเคชันเพื่อชีวิตประจำวัน นอกจากแอปพลิเคชันสำหรับการเรียนรู้และการทำงานแล้ว ยังมีแอปพลิเคชันอีกมากมายที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตประจำวันของเราค่ะ แอปพลิเคชันสำหรับการเดินทาง Google Map Waze แอปพลิเคชันสำหรับนำทางและวางแผนการเดินทาง สามารถดูเส้นทางที่เร็วที่สุด และข้อมูลการจราจรแบบเรียลไทม์ Grab Line Man แอปพลิเคชันสำหรับเรียกรถและสั่งอาหาร แอปพลิเคชันสำหรับการจัดการการเงิน Expense Manager Money Lover แอปพลิเคชันสำหรับบันทึกรายรับรายจ่าย และจัดการงบประมาณ ธนาคาร Mobile Banking แอปพลิเคชันของธนาคารต่างๆ ที่ช่วยในการทำธุรกรรมทางการเงิน แอปพลิเคชันสำหรับการดูแลสุขภาพ Healthy Farm MyFitnessPal แอปพลิเคชันสำหรับติดตามการออกกำลังกาย และการรับประทานอาหาร Sleep Cycle แอปพลิเคชันสำหรับติดตามการนอนหลับ ยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะใช้ Google Map ในการนำทางไปยังสถานที่ต่างๆ ใช้ Grab ในการเรียกรถ หรือใช้ Expense Manager ในการจัดการการเงินส่วนตัว นอกจากนี้ยังมีแอปพลิเคชันอื่น ๆ ที่ช่วยอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันได้อีกมากมายนะคะ ลองค้นหาแอปพลิเคชันที่ตรงกับความสนใจและความต้องการของแต่ละคนดูนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคน วันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับแอปพลิเคชันที่ช่วยอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันสำหรับนักศึกษาและวัยทำงานกันไปแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้และแรงบันดาลใจในการใช้แอปพลิเคชันเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียน การทำงานและการใช้ชีวิตประจำวัน เทคโนโลยีมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอค่ะ ดังนั้นการเรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องจึงเป็นสิ่งสำคัญ ดิฉันขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนก้าวทันเทคโนโลยีและใช้ประโยชน์จากมันอย่างเต็มที่นะคะ สำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟัง KKU Future Skill Podcast EP 0.2 นะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ